คือมันทำให้เรามีแรงด้วยมันเราไม่เพลียไม่อะไรไง มันไม่เหนื่อยไม่เพลียจากที่ว่านอนไม่หลับเนาะ
อืม ค่ะ
แต่พอเรากินตัวนี้แล้วเราก็ร่างกายเรามันก็ไม่เพลีย จากที่ว่าอาการเราเคยมึนหัวอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่มีแล้วพูดถึงว่าผิวพรรณเนี่ยยอมรับว่าผิวพรรณดีจริงๆนะ
ค่ะ หรอคนทักเลยใช่ไหม
ยอมใช่ขนาดน้องน้องที่อยู่กรุงเทพเขามาตอนพี่กินช่วงแรกอะช่วงขวดแรกเลยอะน้องน้องเขามาเมื่อตอนเดือนพฤษภาเนาะก็บอกพี่นาหนูว่าพี่นาเดี๋ยวนี้พี่ดูออร่าขึ้นเนาะ
คือหน้ามันไม่หมองเนาะ
ก็บอก หน้ามันไม่หมองอะก็บอกว่าไม่เหมือนก่อนนั้นน่ะที่ไปนะหน้าพี่หมองหมดเลยหมอง
ใช่หน้าดำเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้พี่ดูออร่าผิวแบบยอมรับว่าผิวออร่าพี่เลยบอกว่าแมมพี่ทานตัวนี้อยู่ คือทานตัวนี้ตัวเดียวกับของพี่อุแต่พี่อุจะเป็นของพี่ชายพี่อะเนาะ
อืม ค่ะ
จะเป็นตัวแฮปปี้แต่ของพี่จะเป็นแบรนด์นี่พี่ทานตัวนี้น้องก็บอกว่าเออผิวออร่าจริงๆก็บอกแต่พี่ก็ยอมรับว่าคือสังเกตดูตัวเองว่าผิวพรรณมันดีนะ
อืม อืม หนูบอกพี่แล้วถ้ากินตัวเรนโบนี่อะค่ะผิวดีจริงแล้วพี่สังเกตเรื่องผมไหมมันเหมือนแบบมันดีขึ้นผมก็ลดร่วงลงนะถ้าสังเกต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ใช่กินไป 4 ขวดแล้วไง
ค่ะ อืมคือผมก็ดีผิวก็ดีถ้าเป็นเรนโบนี่แล้วก็อาการมึนหัวที่พี่เป็นน่ะก็ดีขึ้นแล้วไม่เพลียหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยตัวนี้แหละตัว
อ่า จ้าไม่เพลีย
work กินแล้วมันผิวดีอะพี่คือมันมีทั้งฝางสูงแล้วก็มันมีเกรปฟรุตวิตามินซีสูงอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปเสริมวิตามินอะไรเยอะไงแล้วแบบหน้าที่แบบพอมันเริ่มมีอายุอะพี่มันก็จะมีกระมีฝ้าเนาะมันก็จะหมองๆอะแต่ถ้าเราเลือดดีอะค่ะมันก็ออกมาจากข้างในอะพี่พูดกันตรงๆมันก็ออร่าอืม
เออ ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่